สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมี map ใหม่เข้ามาส่วนตัวละครใหม่จะเข้ามาไหมนั้นก็โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับผมส่วนตอนนี้เนาะเราก็มาดูอีเวนต์ในวันนี้กันดีกว่านะครับผมมันจะเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับจี้ซึ่ง GM ก็ได้สรรหา2จี้มาให้เราเสียเพชรก่อนการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่เกี่ยวข้องกับหมวกเนาะจี้แรกนะครับผมมีชื่อว่าหมวกระเบิดไทเทเนียมเพิ่มการควบคุมลูกศรแม่นยำนะครับผม 54% บวกอีก 15% เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมแล้วก็มีโอกาส 85% ป้องกันการบังคับย้ายป้องกันการดักจับนะครับผมทั้งหมด2ครั้งเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% ที่จะยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผมเราก็คงเคยเห็นความสามารถนี้มาจนชินแล้วเนาะส่วนเวอร์ชัน limited นะครับผมก็เติมตาเติมจุดให้น้องไปกลายเป็นหมวกเต่าทองไฟฟ้าเปรี้ยๆน่ารักใช่ไหมล่ะ แต่ความสามารถก็เหมือนเดิมนะครับผม จี้หมวกต่อไปนะครับผมเป็นหมวกที่มีชื่อว่าหมวกท่องเที่ยวของบิสกิตก็คือหมวกที่อยู่บนหัวบิสกิตนั่นเองความสามารถนะครับผมควบคุมผู้สามารถแม่นยำ 54% เนาะบวกอีก 10% เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมเอ๊ะน้อยกว่าหมวกเมื่อกี้หรือเปล่า น้อยกว่า 5% นะครับผมแล้วก็มีโอกาสป้องกันการโจมตีป้องกันการดักจับนะครับผม 85% ทั้งหมด 2 ครั้งเนาะส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมที่หมวกไหนก็จะมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยก็คือมีความสามารถในการ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย คีมุนก็คีมุนเถอะมีหมวกนี้เข้าไปติดตีนแมวไม่ได้เลยนะครับแต่โดนลาวาอยู่นะ <laughs> ลาวากันไม่ได้นะครับผมลาวาไม่ใช่ debuff เนาะลาวาขโมยกันสดๆเลยโอเค เวอร์ชัน limited นะครับผมก็เปลี่ยนจากสีเหลืองๆกลายเป็นสีแดงๆแล้วก็มีขนนกมาตรงนี้ด้วย น่ารักไหม ไม่ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Limited Edition ของน้องพริวนะครับผมเป็นหมวก Arc Shield เนาะ ก็คือ ก็ถ้าเกิดว่ามันสวยก็ซื้อมันไม่สวยก็ไม่ต้องซื้อนะครับผมเพราะว่าความสามารถอะไรมันก็เหมือนเดิมหมดเลยเนาะ วิธีการหาจี้ทั้งหมดนะครับผมเราสามารถหาได้จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมสิ่งเล็กๆที่มีชื่อว่า นี่เวอร์ชัน limited นี่ว่าตรงนี้ต่างหากเรา อะไรเนี่ยอุปกรณ์ซูเปอร์ระเบิดเหรอ เข้าใจได้ก็อันนี้มันเป็นจี้ระเบิดนี่เนาะ4ชิ้นนะครับผมก็น่าจะหาเหมือนเดิม A บวก A บวก8ชิ้นนะครับผมแล้วก็ A เฉยๆเนาะ12ชิ้น แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเราจะขาด A เนาะ A บวกเราจะได้ครบก่อนนะครับผม แล้วทุกอย่างก็เท่ากันหมดเลยเหรอ ตั้งแต่หมวกไทเทเนียม แล้วใครมันจะไปบ้าหาหมวกไทเทเนียมธรรมดา ทั้งที่หมวกไทเทเนียมปาระเบิด มันหาเท่ากัน 4 อัน แปลกๆ แล้วก็หมวกโล่โจมตีนะครับผม หมวกคาร์บอนสวิชเอ้ยนี่น่าสนใจเนี่ย มันถอยหลังใช่ปะ หมวกไทเทเนียมโจมตีเนี่ย หมวกไทเทเนียมกับหมวกไทเทเนียมโจมตีอ่ะ4อันเท่ากันนะเฮ้ยทุกคนดูดีๆนะ ดูดีๆนะครับ หมวกหุ่นไลกานะครับผม หมวกอาร์คชิลเนาะ หมวกดิชาร์ดไทเทเนียมนะครับผม และนี่2หมวกใหม่ที่เราพูดถึงในตอนแรก ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่มีหมวกใช้นะครับผม ก่อนที่จะการอัปเดตครั้งใหญ่ ก็หาไว้หน่อยก็ดีเนาะ เหมือนว่าเราอยู่แกน LINE อยู่เงี้ยจะเข้าแบบ New World เงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวเองหน่อยนะครับผม เข้า New World ไปเราจะได้ไม่เป็นไก่กาเนาะ เราจะได้เป็นคนเป็นผู้ประมาณนึงสู้กับเขาได้ แต่ถึงยังไงซะ ถ้าเกิดว่าเจอยอมลาก็ทะลุหมวกหมด เอ้ย อาร์คชิลไม่ทะลุหรือเปล่า เอ้ย น่าสนใจนะเนี่ยผมเนี้ย โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับผม แล้วใครบ้างเป็นผู้ประสบภัยนะครับผม เป็นผู้อ่านหนังสือน้อยเนาะ พอดีว่าไม่ได้เข้าไปเพจ Official เขาเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยไม่รู้ว่าเขาแจกถึงวันที่ 15 เราก็เพ้อไปดูไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ก่อนหน้านี้มันเป็น 12/9 เราก็คิดว่ามันจะหมดแล้ว เราก็เลยอ่ะกดใช้ไปก็ เหลือแค่ใบเดียวในวันนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดรับในเมื่อวานนี้ก็รอดไปได้พันเพชรไปเนาะ เศร้า เศร้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเข้าไปดูเพจเขาบ่อยๆนะครับผมอ่านหนังสือเยอะๆ โอเค โอเค ไป กันเถอะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะ ส่วน map ใหม่ลุงไม่รู้ว่าลุงเคยเล่นหรือเปล่า มันเป็น map ที่มีชื่อว่าอะไรนะ ห้องครัวอะไรนะ เหมือนจะไม่เคยเล่นเลยอะ ทำไงดีอะ preview ไม่ได้แล้วเนี่ย หรือว่าเคยเล่นแต่ลืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีก2วันเดี๋ยวเราก็เจอกันนะครับผมสำหรับใหม่ๆเนาะอ่ะส่วนตัวละครใหม่ก็ไม่รู้นะครับผมว่าตัวละครประจำเดือนของเซิร์ฟเก่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าเพราะว่าเดือนนี้รอมาทั้งเดือนก็ไม่เข้านะครับผมเศร้าเวอร์ ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับผมไปละ จุ๊บชู